สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาดูข้างนอกนะ ตอนเย็นแล้วเนาะ ตอนนี้ คุณดอกกุ้งไม่มาเลย จริงๆ มันไม่ได้ฝนตกหรอก จะพาไปดูข้างนอก ออกไป นี่คือข้างนอก แล้วอีดอกกุ้งไม่ยอมมา มาจะซะที่ยังมาเลย คุณกุ้งเมื่อไหร่จะตอบไม่รู้ แต่ต้องดูก่อนนะ นี่ดูข้างนอก โหแสบตามาก คุณกุ้งเนี่ยมาคอมเมนต์ก็ได้นะ แบงค์ดูอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย มา ก็ดูกุ้ง โอ้อีดอกกุ้ง อีดอกกุ้งเอ้ย หน้าเด็กชิบหายสัตว์